ทางสัพพเมโทสังขมะขเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะขเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะขเมพันเต สรัชชังสเสนังสพันธุงอริตานุภาโวสัทธารคตุติภริตวานเมตังสเมตาประทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพระนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเตจันตริเควิมาเนติเประเทจคาเมตรุวนา กาเนเคหวตุมิเขเตพรหมาจยันตุเทวาจรทรวิสเมยขคันทัพนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนการโรยมรทันตาธรรมัสสวนการโรยมรทันตาธรรมัสสวนการโรยมรทันตา มือข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นวางคิ้วประนมหัตถ์นมัสการข้าพระเจ้าจะขอเชิญพระศรีสันเพชรเสด็จมือเหนือเก้าผม ข้าพระเจ้าจะขอเชิญพระพรหมเสด็จเบื้องบ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์เสด็จเบื้องบ่าขวาเชิญแม่นางคงคาเสด็จมาเป็นน้ำรายเชิญแม่นางพระพายเสด็จมาเป็นลมปาก ข้าพระเจ้าขอเชิญองค์พระยานาคราชเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานข้าพระเจ้าขอเชิญพ่อพระการประทับเป็นกองดวงใจ ข้าพระเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนบีทาขอบารมีขอขมาองค์พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงบรีแม่ธรณีแม่พระคงคา เจ้าเรือและเจ้าบ้านเจ้าองค์การทั้งแปดทิศที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณสถานประจำการสู่โรงราชพิธีณบัดนี้มือข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นวางคิ้วประนมหัตถ์นมัสการขึ้นเหนือเศียร ตั้งดอกไม้ธูปเทียนเสโรราบกราบก้มบังคมไหว้เชิญเทพเท้าไทยเทวันเทพเท้าไทยเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่แห่งเมืองบาดาล ยี่สิบเอ็ดพระแม่ธรณีสิบสองท้องพระโรงใหญ่จงมาชุมนุมณสถานที่อันเป็นมงคลณการบัดชนี ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ